สำบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นำเสนอเมนู นี่แบบนี้พี่น้องมื้อนี้สิก้อยพี่น้องเบิ่งโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ย ก้อยอีกาพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็คือหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย จักสิกินอิหยัง ยามนี้ก็มีแต่กะปอม ก้อยไข่มดแดง หน่อไม้ไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันเลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องกิน อาหารบ้านนอกเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านนอกบ้านนา เอาขอโทษผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆมามามาพี่น้องมา พักซะก่อนมื้อนี้ มื้อนี้ก้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ แล้วเพิ่นสิบ่ฮู้ว่าบ่าวน้อยเขยหล่าก้อยอิหยังเด้เพิ่นสิว่าเนาะ ก้อยอีกาก้อยกะปอมบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละหือ พักซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาหลังจากพักแล้วก็ มาเริ่มก้อยกันเลยพี่น้องเอ้ย ชวนใส่หม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนาจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย จักสิกินอิหยัง อืม ใส่บักม่วงพี่น้องเอ้ย ใส่ส้มบักม่วง อือฮึ เสียงแบ่ก็เพราะเสียงแบ่พี่น้องเอ้ย แบ่จะเกิดลูกพี่น้องเอ้ย มาเผาแบ่เกิดลูกนี่ อืม นี่พี่น้อง โอ้ย ใส่หอมซอยหอมชีนี่แหละพี่น้องเอ้ยผักชีนะครับ ใส่ผักชีลงไป หอมชีบ้านเรานะ <laughs> ใส่หอมชีครับผม มาปรุงซะก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะปลาแดก โอ้น้ำปลาร้า แม่ยัง พอพี่น้องบวงเดียว มันนัวพี่น้องยำเค็ม ข้าวคั่วใส่พี่น้องเอ้ยบัด ไปมักลายก็ใส่ลายเอา มันเคยลามักข้าวคั่วพี่น้อง มักใส่ข้าวคั่วหลายๆ <coughs> อืม ใส่เป็นนัวเข้าไปพี่น้องเอ้ย พริกป่น พริกป่นใส่บหลายพี่น้องเอ้ยย่าน ย่านพริก พอ คนพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ปิวใช้หน้ากล้องเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่สมหมกม่วงพี่น้องเอ้ยนี่ ยั่วพี่น้องซะก่อนนี่เฮ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางต่างประเทศก็มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกับบ่าวน้อยเขยหล่านี่ ก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ย ใส่หอมลงไปพี่น้อง ลองเบิ่งน้อยหนึ่งพี่น้อง บ่อยากสมปานใดพี่น้อง แต่ผมมองจังหน่อย อ่าอันนี้พี่น้องเอ้ย มามาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยแล้วละ น่ะผักกับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยได้มา ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ยนี่ แบบ อยู่น้ำไห้น้ำหน้าหล่นย่ามนี่ บ่ต้องซื้อพี่น้อง อ่าข้าวเหนียวพี่น้อง มามาพี่น้องมา ช่วยเลย อืม สมคักเลยผักติ๋วพี่น้องอืม น้ำได้กับข้างน้ำนั่นนะ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ พี่น้องก็มาชมขอพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ สบายดีพี่น้อง